ตรวจการบ้าน สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกแปด ครับ งวดนี้มาหลายราศีนะครับ มาทั้งบนทั้งล่างเลยครับ กลุ่มเลขเด่นประจำวันหมอแมนพลังเลขมีทั้งกลุ่มฟรีและกลุ่มไม่ฟรี ติดต่อสอบถามแอดไลน์ได้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่ผมอาจารย์แมนโหรพลังเลขนะครับ วันนี้ตรวจการบ้านวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับ งวดนี้นะครับมาทั้งบนทั้งล่าง อิ่มอิ่มจุกจุกนะอลังการกันอีกแล้วนะครับ <laughs> อย่างคราวที่แล้วเนี่ยเลขที่เข้าเยอะๆจะเป็นดาวเด่นใช่ไหมที่เข้าสี่ชุดใช่ไหมครับรอบนี้นะครับเลข ราศีเลขวันเกิดกลับมาเข้าแล้วนะครับ รวมไปถึงเลขดาวเด่นแล้วก็เลขยามนำโชคเนี่ย ก็เข้าเหมือนกันอ่าแล้วก็เข้าแบบ บนล่างด้วยนะครับหนักหน่วง สำหรับใครที่ติดตามเป็นแฟนเลขยามนะครับหรือว่าเป็นแฟนเลขดาวเด่นเนี่ยน่าจะสุขสมหวังกันนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลก็นี้นะครับนะออกตามนี้เลยอ่าขึ้นผลให้ตามนี้นะครับนะก็สองตัวล่างเนี่ยเป็นสองหกนะครับข้างบนก็เป็น สามสองสี่ใช่ไหมเออคราวนี้ครับอ่ามาชุดแรกนะครับชุดแรกเนี่ยเป็นชุดเลขยามนำโชคนะครับเลขยามนำโชคเนี่ยหมอแมนให้ไปคือสี่หกสอง หกเก้าห้า หยิบปากกา สี่หกสองหกเก้าห้านะครับอ่าก็ ที่เข้าไปเอาว่าเห็นเห็นเลยเนาะอ่าก็คือชุดหลัก นะครับสี่หกสอง ตัดเล่นนะครับก็จะมี อ่า สองหกแล้วก็สองสี่นะครับ สองสี่เนี่ยเป็นเลขสองตัวด้านบนนะครับมาข้างบนละแล้วก็สองหกเนี่ยเป็นเลขสองตัวล่างนะครับ ก็ ไม่ต้องไปถึงชุดแผงแล้วครับอ่าแค่ชุดหลักเนี่ยก็เข้าบนเข้าล่างแล้วอ่าส่วนชุดแผงเนี่ย ก็แล้วแต่ว่าใครจะไป ลงทุนนะครับตาม ดุลพินิจของท่านก็แล้วกันนะครับอย่างที่เคยบอกไว้นะครับ แต่คราวนี้ไม่ต้องไปถึงชุดแผงและชุดหลักก็ฟันข้างบนนะครับฟันข้างล่างครบถ้วนนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะ เลขแผงเก้าห้าก็ยังไปเข้าเลขหน้าสามตัวด้วยแต่ว่าเลขหน้าเนี่ยเขามาเก้าเก้าห้านะเออคือเขามาเบิ้ลนะครับมาแบบมาเบิ้ลมาหาม เอานั้นหมอแมนให้ก็คือตัวเดียวเนาะ <laughs> ส่วนใครจะเอาหกไปแผงเป็นเก้าอีกอันนั้นก็ถือว่าเป็นเป็นทักษะของท่านแล้วอ่าเป็น skill ของท่านแล้วยกความดีความชอบให้ท่านเลยนะครับนะอันนี้คือสูตรแรกก็คือเลขยาวนำโชคนะครับสูตรที่สองนะครับก็คือเลขดาวเด่นจากราศีนะครับหมอแมนให้ไปก็คือแปดสี่หกหนึ่งห้าสองนะครับปรากฏว่าก็ไปเข้าในส่วนของข้างบนข้างล่างเหมือนกันนะครับ ข้างบนก็คือสามสองสี่เนาะก็เข้าสองสี่นะครับแล้วก็ข้างล่างสองหกก็เข้าสองหกนะครับจะมีจัดวางไว้ที่ถูกตามตำแหน่งเป๊ะเลยก็คือเลขหกนะครับแต่ก็ไม่เป๊ะหรอกเพราะว่าจัดวางไว้ด้านบนแต่ว่าเลขเขามาสองตัวล่างเนาะเลขหกนะครับอย่างที่บอกนะครับเลขหกเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีนะครับเขาก็เข้มแข็งแล้วก็มั่นคงเนาะต้องมานะครับส่วนเลขสองเนี่ยดาวจันทร์เขาเป็นเทวีโชคนะครับ ส่วนเลขสี่เนี่ยคือดาวที่ใกล้จะย้าย แล้วก็สลากออกวันพุธเป็นวันเลขสี่นะครับก็ตามหลักโหราศาสตร์ทั้งนั้นเลยนะครับที่เลขที่มันออกนะครับดังนั้นดาวเด่นเนี่ยก็เข้าข้างบนข้างล่างเหมือนกันเข้าสองสี่แล้วก็สองหกเหมือนกันนะครับ อ่าสูตรต่อมานะครับก็เป็นเลขเด่นดาวดีสิบสองราศีอ่าสิบสองราศีนะครับงวดนี้เข้าไปทั้งหมดสี่ราศีนะครับอ่าถ้าหมอแมนไม่พลาดนะอ่าสี่ราศีนะครับหรือว่าถ้าเกิดตกหล่นอะไรไปก็คอมเมนต์บอกด้วยก็แล้วกันนะอ่าราศีแรกเนี่ยราศีพฤษภนะครับพฤษภเนี่ย อ่าหมอแมนให้ไปสองศูนย์หกนะครับแน่นอนครับตัดเล่นนะครับมาสองหกอ่าสองหกสวยๆเลยนะครับหมอแมนลัคนาพฤษภนะครับรอบนี้ไม่พลาด <laughs> เพราะว่าก็ ต้องเล่นเลขลัคนาเลขราศีตัวเองเนี่ยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับแล้วก็พฤษภเนี่ยหมอแมนจัดไว้อันดับที่หกด้วยนะครับคือจัดอันดับหกราศีมีโชคนะพฤษภจะติดอันดับอยู่ที่อันดับที่หกเลขมาสองหกนะครับ ต่อมานะครับคือราศี กันราศีกันเนี่ยให้ไปสองสี่เก้าปรากฏว่า เลขเข้าสองสี่นะครับ เลขเข้าสองสี่นะครับสองสี่ก็เป็นเลขด้านบนนะครับสองตัวด้านบนนะสองสี่ ในส่วนของราศีกันนะครับหมอแมนจัดอันดับเอาไว้นะครับอันดับที่สี่นะครับจัดอันดับเอาไว้อันดับที่สี่นะครับแล้วก็ปรากฏว่าเลขมาด้วยนะครับก็คือสองสี่นะราศีต่อมาครับก็คือราศีพิจิกนะครับพิจิกเนี่ยให้ไปหกศูนย์สองนะครับหกศูนย์สองตัดเล่นนะครับก็จะมีสองหกนะครับ ราศีพิจิกหมอแมนไม่ได้จัดอันดับเอาไว้นะครับอ่าไม่ได้จัดอันดับเอาไว้แต่เชื่อไหมว่าถ้าจัดเนี่ยพิจิกจะอยู่อันดับเจ็ด <laughs> เพราะว่าดาวเขา คือดาวเขาใกล้เคียงกับพฤษภเป็นราศีที่เล็งกันนะครับแต่หมอแมนตัดทิ้งไปเพราะว่าดูแล้วไม่ค่อยชัดเท่าไหร่พฤษภจะชัดกว่าพฤษภก็มาอันดับหกนะคือถ้าจัดเจ็ดอันดับอะพิจิกจะอยู่อันดับที่เจ็ดนะแต่รอบนี้จัดหก <laughs> อ่าพิจิกเลขมานะครับอ่าช่างมันช่างมันพิจิกเลขมานะครับก็คืออ่าสองหกนะครับสองตัวท้ายนะอ่าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ต่อมานะครับราศีมีนนะครับนะราศีมีนมีนเนี่ยหมอแมนให้ไปคือสองหกเจ็ดนะครับสองหกเจ็ดนะครับมีนเนี่ยก็ไม่ได้จัดอันดับเอาไว้เหมือนกันนะครับแต่เลขมานะครับ อ่าเลขมานะครับก็เป็นดวงของท่านเห็นไหมเป็นดวงของท่านเป็นจังหวะของท่าน นะต่อให้ไม่ต้องจัดอันดับเอาไว้หรอกแต่ก็เลขก็มาได้นะครับมีนเนี่ยหมอแมนให้ไปสองหกเจ็ดเลขเก้าสองหกอ่าเลขเข้าสองหกนะครับก็คือเลขท้ายสองตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เรามาดู ตารางถัดไปก็คือสูตรถัดไปนะครับก็คือ สูตรเลขนำโชคตามวันเกิดนะเลขนำโชคตามวันเกิดนะครับนะมีเข้าไปสองวันนะอ่าสองวันนะครับสองวันเกิดด้วยกันนะครับวันแรกเนี่ยก็คือวัน พุธกลางคืนนะครับพุธกลางคืนนะครับพุธกลางคืนหมอแมนให้ไปสี่สองเจ็ดนะครับสี่สองเจ็ดพุธกลางคืนไม่ได้จัดอันดับเอาไว้ด้วยนะอ่าแต่เลขมานะครับสี่สองเจ็ดก็คือสองสี่เป็นเลขด้านบนนะครับสองตัวด้านบนนะอ่าก็ตามนั้นเนาะถ้าใครที่แบบ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องการจัดอันดับอะไรเงี้ยแต่ว่าซื้อเลขตัวเองก็น่าจะโชคดีนะครับแล้วก็คนวันจันทร์นะครับคนจันทร์เนี่ยหมอแมนให้ไปสองหกเจ็ดนะครับสองหกเจ็ดปรากฏว่าเลขมาสองหก นะสองหกนะครับเลขท้ายสองตัวสลากกินแบ่งกินแบ่งรัฐบาลนะครับและที่สำคัญนะครับเป็นไงฮะคนวันจันทร์นะครับหมอแมนจัดไว้อันดับที่หนึ่งนะครับเห็นไหม <laughs> คนวันจันทร์นะหมอแมนจัดไว้อันดับที่หนึ่งนะครับนะอย่างที่หมอแมนเคยบอกนะครับ ดาวประจำตัวคนวันจันทร์เนี่ย สถิตเป็นเทวีโชคนะมีโอกาสแค่สองวันสามวันประมาณนี้ไม่ถึงสามวันเดียว เอ่อเป็นเทวีโชคเอ่อ ส่วนเขาจะไปทับกะดาวเสาร์เนี่ยนะเอ่อก็คือคนละเรื่องกันคือในแง่การพยากรณ์เนี่ยเสาทับลักษณ์เสาทับจันทร์เนี่ยมันไม่ค่อยดีเนาะแต่ถ้าในเลขของอ่าในแง่ของตัวเลขนะครับเห็นไหมเออแล้วก็เรื่องของโชคลาภอะอะไรที่มันฉาบฉวยอะปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นคนละเรื่องกันนะครับเพราะนั้นดาวจันทร์หรือว่า ดาวประจำตัวคนวันจันทร์เนี่ยเขาเป็นเทวีโชคไง ก็แสดงว่ามีเกณฑ์จะรับโชคเห็นไหมเออแล้วก็เลขมาด้วยนะที่สำคัญนะเออให้ไปสองหกเจ็ดก็มาสองหกนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวนะครับ นะก็ตามนี้นะครับวันจันทร์เนี่ยจัดไว้อันดับหนึ่ง <laughs> เออจัดไว้อันดับที่หนึ่งนะครับแล้วก็เลขมานะครับส่วนแบบอย่างคนวันเสาร์อย่างเงี้ยก็น่าเสียดายให้ไปหนึ่งสองเจ็ดใช่ไหมเออก็เฉียดไปแต้มหนึ่งนะครับเพราะว่าอย่างหมอแม่ซื้อก็สองหนึ่งกับสองเจ็ดใช่ไหมอ่าก็มันเฉียดสองหกไปอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็อย่างคนวันพฤหัสเนี่ยให้ไปหนึ่งสองห้าใช่ไหมก็เฉียดสองหกแล้วก็ยังเฉียดสองสี่ด้วยใช่ไหมคือเฉียดแบบนิดเดียวอะนะครับอ่าก็เอาเป็นว่าอ่าก็มีเข้าไปสองวันนะครับสำหรับเลขวันเกิดนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เลขสูตรนำโชคเลขปิงปองที่หมอแมนให้ในกลุ่มเนี่ยไม่เข้านะงวดนี้นะอ่าบอกกันตามตรงว่าไม่เข้านะครับ ปิงปองจะเฉียดมากๆเพราะปิงปองเนี่ยจับได้ สามสองศูนย์ นะสามสองศูนย์ปรากฏว่า เลข สามตัวด้านบนเขามาสามสองสี่ใช่ไหมเฉียดไหม <laughs> เฉียดไหมครับเฉียดเนาะเออเฉียดเฉียดแบบ มันตรงตำแหน่งเป๊ะเลยนะอ่าสามสองศูนย์เนี่ยอ่ะแต่เลขมาสามสองสี่อย่างเงี้ยโอ้น่าเสียดาย นะครับแล้วก็ เอ่อส่วนเลขสูตรนำโชคเนี่ย ก็ก็ยังก็เฉียดไปนะครับเพราะว่าเลขสูตรหมอแม่น่าให้ก็คือหนึ่งหกสี่เจ็ดใช่ไหมอ่าหนึ่งหกสี่เจ็ดนะครับถ้าเกิดมีสองเข้าไปสักตัวหนึ่งอ่ะอ่าสมมุตินะมีสองเข้าไปสักตัวหนึ่ง <laughs> เอาไปแทนหนึ่งหรือแทนเจ็ดนะครับก็จะมีสองหกมีสองสี่เนาะ นั่นแหละครับก็เฉียดไปเนาะมีเฉียดบ้างเข้าบ้างตามปกตินะครับ แล้วก็ส่วนเลขที่ชอบที่สุดเออเห็นไหมเลขที่ชอบที่สุดที่หมอแมนลงไปเนาะอ่าเลขชอบที่สุดที่เฉียดมาหลายงวดเพราะว่าเก็งผิดนะให้ความสำคัญกับดวงดาวดวงหนึ่งแล้วเขาก็หลอกเรานะ <laughs> มาอีกดวงหนึ่งนะครับรอบนี้นะครับไม่พลาดนะอ่าเลขที่ชอบที่สุดคือเลขสี่นะครับเสียดายอย่างเดียวเพราะว่าหมอแมนเนี่ยก็มีเลขสองอ่ะทดไว้ในใจด้วยเพราะเลขสองเนี่ยดาวจันทร์เขาเป็นเทวีโชคใช่ไหมอืมแต่ก็ เห็นเขาไปเจอกับดาวเสาร์เนาะก็เลยไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ เลือกเลขสี่ว่าดาวพุธเนี่ยเลขสี่เนี่ยเขากำลังจะยกย้ายนะครับเขากำลังจะยกย้ายในเร็วๆนี้นะครับก็เลยอ่ะเลือกเลขสี่แล้วกันนะครับแต่ก็ปรากฏว่ามาสองสี่นะด้านบนนะครับอันนี้เลขที่ชอบที่สุดนะครับใครจะไปเป็นแบบนักกีฬาอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับอันนี้ตามสะดวกของท่านเลยนะครับนะแต่หมอแมนก็เน้น สลากกินแบ่งรัฐบาลละกันนะครับ เอาล่ะนี่แหละคือตรวจการบ้านในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับกรกฎาคมสองห้าหกแปด นะครับก็มาทั้งข้างบนข้างล่างเนาะอ่าจุกๆอลังการกันไปเข้าไปสี่ราศีนะครับสองวันเกิดนะครับแล้วก็ดาวเด่นจากราศีเข้าบนเข้าล่างนะครับเลขยามนำโชคเข้าบนเข้าล่างนะครับนะก็ตามนี้แหละก็พอใจแล้ว <laughs> มี เอฟ ซี นะบางท่านบอกอาจารย์ยิ้มได้แล้วงวดนี้เลขเข้าบนล่าง <laughs> นะครับอ่ารู้จริงนะยิ้มได้แล้วครับอ่าว่าขอให้เลขมันเข้านะให้ เอฟ ซี มีโชคกัน นะครับก็ สูตรต่อไปอ่ะเลขยามนำโชคนะครับเดี๋ยวมาพบกันเช่นเคยดาวเด่นนะจะเป็นยังไงก็ฝากรับชมนะใครยังไม่เคยกดติดตามนะครับหมอแมนเชิญชวนให้กดติดตามนะกดติดตามปุ๊บกดสั่นกระดิ่งอ่าชื่นชอบกดไลค์กดแชร์เอาไว้ระบบของ YouTube เขาจะได้ เรียนรู้พฤติกรรมของเราว่าท่านเนี่ยชื่นชอบคลิปลักษณะนี้นะครับเวลาที่หมอแมนลงคลิปปุ๊บเนี่ยนะ YouTube ก็จะส่งคลิปขึ้นมาหน้าจอมือถือท่าน ก็ตามฟีดอะตามฟีดใน YouTube นะครับอ่าก็หวังว่า จะโชคดีกันถ้าไม่โชคดีงวดที่ผ่านมาก็ขอให้โชคดีในงวดถัดไปก็แล้วกันเนาะเอาล่ะโอเคยังไงฝากกดติดตามกันไว้แล้วก็พบใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ